อาจจะคุย <laughs> ชื่อเหี้ยชิบหายเลยกูหมุนช้าชิบหายเลยเอ้ากูออกไม่ได้ เฮ้ย เออออกได้ละเฮ้ยนี่อะไรนี่อืม เอากดได้ด้วยนี่ต้องยองเฮ้ยมายองเดินเร็วเหมือนเดิมเลย
เฮ้ย ห้องล็อกไอ้เหี้ยต้องกลับไปก่อน
มันหรูขึ้นกว่าเดิม มันจะไม่มีตัวอะไรใช่ไหม
ไม่มีมั้งไม่รู้ต้องลองเทสไปเลย
เยสกูอยู่ห้องไหนครับเนี่ยเอ้ยนี่ไงเกียร์กระปุก
เอ้าทำไมห้องน้ำชายแม่ง เหี้ยอ่ะเฮ้ยมาดูดิมันเดินมาหากู
มาแล้วมาแล้ว
ดูที่ป้ายดูที่ป้าย มึงลองเดินเข้าห้องนี้ไปห้องน้ำหญิงใช่ไหมลองเดินเข้าไป
โอ้โห ไอ้เหี้ยอะไรเนี่ยโอ้โหเล่นเล่นสุดพื้นเลยนะไอ้เหี้ย เปิดไม่ได้เฮ้ย
ห้องน้ำชาย
ห้องน้ำชายเหี้ย ชายฉี่ในนี้เหรอเฮ้ยกูเจอเกียร์แล้วโอ้โหกู เอ วี พี นะกูได้เปิดสี่ห้าอันแล้วนี่
เจอเลขสาม
กูเจอแค่สามเหี้ยทางออกสึกปิดไอ้ควายเฮ้ย เจ็ด นี่ต้องวิ่งแล้ว
เมื่อกี้กระปุกเนี่ย
อืมครบหรือยังเนี่ย
ไม่รู้ไอ้เหี้ยตัวไม่ขยับไอ้เหี้ยตัวบั๊กแดกกับมึงอ่ะ
ไอ้เหี้ย
นี่ไงตามกูมาดิน้อง
ใช่ห้องนี้ไม่มีอะไรเลยเนี่ยห้องเนี้ยไปยาวเลย
หลักโค้ช
อืมไอ้เหี้ยชื่อมึงกวนตีนชิบหายเลย
ไม่เจอเหี้ยเลย มึงก็ตีเหรอเกมกระจอกอ่ะ ไม่มีเหี้ยเลยอ่ะ
เหลือห้องสุดท้ายแล้วไอ้เหี้ยมึงเปิดห้องนี้ห้องแรกเลย เอ้ยมีมีไว้ทำไม
อ่ะมาตีน่ะ
เอา
อะไรเนี่ย
เอา
อ่ะ
เอาเอาโฆษณาโอ อยู่ไหนเนี่ยเฮ้ยเราเดินสวนดีกว่า
เหี้ย
สวนดีกว่าสวนดีกว่า
ขวาร้ายซ้ายไม่ดีเหี้ย
คำ
ไอ้เหี้ยมันซ้ายร้าย
สายไม่ดี
มันซ้ายมันค่อนข้างร้าย
ไอ้เหี้ยน่ากลัวเลย เนี่ยกูมองด้านหลังแม่งมีทางอื่นเนี่ย ไม่อยู่แล้วอ่ะ
มันเดินข้างช้าไอ้เหี้ยน่ะโอ้เสียงอย่างลั่นเลยโอ้แตก
เอ้า จอเครื่องกูค้างไปแล้ว เอาเอาไอ้เหี้ย
มันหายไปแล้ว
ไอ้เหี้ยเมื่อกี้เครื่องกูค้างไอ้สัส
เนี่ยทางที่เรามาเราวิ่งอ้อมโลกกันไป ทางนี้เจอ
อ่านมึงนำด้วยอืม เหี้ยสัตว์เลย
เสียงอย่างลั่นเลย
เออติดติดเหี้ยติดเหี้ยอะไรโอ้ เหี้ยคุยเหี้ย
เสียงอย่างลั่นเลยเฮียไปทางเดิม
คนตีนไอ้เหี้ยขวาแล้วก็ซ้ายอีกที
เดินตามมันไปอ่ะ
เฮ้ย
ตามมันไปอ่ะ
ไอ้เหี้ย
ค่อนข้างหลงทาง
ไม่ใช่มันค้างหลงไงไอ้เหี้ยนี่เหี้ยอะไรเนี่ยเกมไม่สมดุลไอ้เหี้ย
เฮียเอ้ย
โอ้กูเจอแล้วเครื่องซักผ้า ชวิง ไป นายไม่ไม่เครียด
มองซ้ายมองขวาดีระวังเข้าหลัง
<laughs> เหี้ยอยู่ติดกำแพงเลย
เออโอ้โหไอ้เหี้ยลูกขี้เหนื่อยเอ้ย
<laughs> วิ่งสวนต่อเลย <laughs> บูลลี่บูลลี่ผีฟันเหยินเนี่ยไอ้เหี้ยโหแม่ง
แหลก
ใช่แหลกชิบหายเลยเครื่องซักผ้าคุณภาพ
เฮ้ย
เหี้ย
เทียพุ่งเข้าเลยเข้ามาดิ เร็วเข้ามาวาร์ปแล้วนั่นมันเหี้ยเลย ตาย
อ๋อคือมันจะมาก็มาจะไปก็ไปว่างั้น
เออเออใช่ใช่ใช่
ทำไมประตูปิดไม่ได้ ไอ้เหี้ยที่ตายอีกแล้ว
<laughs> กูไม่ทำเหี้ยเลยกูตายเหี้ยเลย
ลูกขี้แขม ลูกขี้แขมเฮ้ยตุ๊ดตุ๊ดตุ๊ด เอาโอ้โหมันเร็วขนาดนั้นเลยเหรอ
เร็วมาก
ไม่เล่น ทั้งครอบครัว แฟน เพื่อน เพื่อนสนิท